แหม ช่วงนี้ใส่ทองด้วยนะหนูบีม เส้นที่หนูใส่เนี่ยมันเล็กไปหน่อยสู้ของลูกสาวป้าไม่ได้เลย
ไปเถอะบีม เดี๋ยวจะไปรับรถใหม่ป้ายแดงไม่ทันนะ
เดี๋ยวแม่จะทำให้แกมีมากกว่ามัน แก ต้องชนะทุกคน
น้องดาววีคิดสมาย
อืม อร่อย
ใช่ปะส้มตำร้านนี้เด็ดอยู่นะบีม
ใช่พี่หมูตำไทยตำปูปลาร้าตำลาวรสถึงทุกตำเลยอ่ะ
นี่จะว่าไปความรักมันก็เหมือนส้มตำนี่แหละเนาะ
ยังไงอ่ะพี่หมู
ก็มีทั้งเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดชอบทำให้น้ำตาเล็ดอยู่บ่อยๆไงล่ะ อ้าว ไม่ขำเหรอ
โหมุกฝืดอ่ะพี่หมู นี่มันต้องของหนูนี่ เบื่อแล้วส้มตำอยากหม่ำส้นเตี๋ย
หยุด ไม่ต้องพูด กินไปเลยนะไอ้น้องคนนี้
อืมพูดไม่ได้หรอ
มาพูดอะไรตรงนี้เล่ามันไม่ดี
ค่ะกราบประทานอภัยค่ะพี่สาว
เจ๊จ๋าขอไก่เพิ่มไม้นึงค่ะ
ได้จ้า
เฮ้ย มีอะไรตกใจอะไรยายบีม
ก็คลิปพี่บีมลงในโซเชียลนะสิกำลังเป็นไวรัลอยู่ในออนไลน์เลยนะ มีคนดูตั้ง10 ล้านเลยนะ
10 ล้านเลยเหรอ แบบนี้น้องสาวพี่ก็เป็นดาราท่านหนึ่งแล้วสิ
ใช่พี่หมูดูสิคนติดต่องานมาเพียบเลยอะ
เจ๊จ๋าเก็บตังค์เลยจ้ะ
ได้160
สแกนจ่ายนะคะ
ได้
เรียบร้อยค่ะ
อืม
ไปเถอะบีม พี่ภูมิใจในตัวแกจริงๆเลย เก่งมากน้องพี่
อยู่แล้วละค่ะ
ชิไม่เห็นหน้าภูมิใจตรงไหนเลยลูกสาวฉันเก่งกว่าตั้งเยอะ ทั้งสวยกว่าทั้งเก่งกว่า
โอ๊ย อะไรแม่ตกใจอะไรอ่ะ
ยายหยกมาแล้วไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย แล้วทำไมสภาพแกเป็นแบบนี้อย่างกับผีบ้าเลย
ก็คนเพิ่งตื่นนะแม่จะให้สวยเหมือนนางฟ้าเลยหรือไง
เถียงแม่เหรอเดี๋ยวนี้
หนูไม่ได้เถียงแค่อธิบายให้แม่เข้าใจ
แกนี่มันจริงๆเลยนิสัยเสียได้ใครมาเนี่ย
เอ้าถามได้ก็ได้ผัวแม่มาไง
ยายหยกพูดอย่างนี้ได้ไงพูดอย่างนี้ได้ไง
โอ้ยเจ็บนะแม่
แล้วเมื่อวานแกไปทำงานมาไหนละเงินฉันไม่ได้เลยสักบาทหนึ่ง
โอ้ยแม่ หนูไปถ่ายละครเป็นตัวประกอบได้แค่500จะเอาเงินจากไหนมาให้แม่เล่า หนูก็ว่าจะมาขอแม่อยู่เนี่ย
ทำไมชีวิตแกมันยังเหลวแหลกอยู่แบบนี้ล่ะ แกรู้อะไรไหมยายบีมเพื่อนแกมันได้ดีไปแล้ว
ฮะ จริงเหรอแม่
จริงฉันจะโกหกแกทำไมล่ะ ไปเลยนะรีบไปอาบน้ำแต่งตัวให้สวยๆเลยแล้วก็เอาโทรศัพท์แกมาให้ฉันด้วย
แม่จะเอาโทรศัพท์ไปทำไมอ่ะ
เธอนาทำตามที่ฉันบอกไม่ต้องอยากรู้มาก
ก็ได้
ยกเก้าอี้
ขอโทษนะครับ คือผมมาสั่งส้มตำนะครับ
อ๋อจ้าเอาโยก เอาอะไรดีจ้าสั่งเลย
ครับ
เอาอะไรดีจ้า
ผมเอาตำไทยครกหนึ่งครับ
ได้จ้าแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยไม่ต้องไปสนใจลูกป้าเขากำลังซ้อมเป็นเน็ตไอดอล
อ๋อครับ
เฮ้ย ทำไมมันยากแบบนี้เนี่ย แค่จะเป็นเน็ตไอดอลต้องพยายามมากขนาดนี้เลยเหรอ
เรียบร้อยแล้วค่ะเจ๊จุ๋ม
ขอบใจมากจ้า แหม ช่วงนี้ใส่ทองด้วยนะหนูบีม
อ๋อใช่ค่ะหนูซื้อเป็นรางวัลให้ตัวเองนะคะ
อ๋อจ้า แต่ป้าว่านะ เส้นที่หนูใส่เนี่ยมันเล็กไปหน่อยสู้ของลูกสาวป้าไม่ได้เลย
ค่ะเจ๊จุ๋ม
ไปเถอะบีม เดี๋ยวจะไปรับรถใหม่ป้ายแดงไม่ทันนะ
ค่ะพี่หมู
แกออกรถใหม่แล้วเหรอบีม
ใช่ใช่รถคันแรกในชีวิตของฉันเลยโยก ไปก่อนนะ
แม่ แม่ได้ยินเหมือนที่หนูได้ยินไหม ยีบีมมันมีรถขับแล้ว ส่วนหนูยังต้องนั่งรถเมล์อยู่เลย อายเขาไหมเนี่ย
อายสิถามได้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่จะทำให้แกมีมากกว่ามัน แก ต้องชนะทุกคน
ขอบคุณนะคะแม่ น้ำค่ะคุณปีเตอร์ เจ้าของร้านทองชื่อดัง
ขอบคุณครับ แหม เดี๋ยวนี้ดังใหญ่แล้วนะครับคุณโยก
ก็ไม่เท่าไหร่แล้วค่ะ ผู้ติดตามตอนนี้ก็แค่3.5 ล้านเอง
หู3.5 ล้านเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นไงคะคุณปีเตอร์ ลูกสาวป้าเก่งไหม
เก่งมากเลยครับ
ถ้าเก่งสนใจรับไปเป็นแฟนไหมล่ะคะ ลูกสาวป้าโสดแถมยังสวยอีกด้วยนะ
<laughs> คงจะไม่ได้หรอกครับ คือผมมีคนที่ชอบอยู่แล้ว
อ้าว
ใครเหรอคะคุณปีเตอร์
ก็คุณลูกหมู คนที่มากินส้มตำร้านเจ๊อยู่บ่อยๆนั่นแหละครับ คนนั้นแหละ
อย่าไปชอบเลยค่ะ ผู้หญิงคนนั้นอย่าไปชอบเลยค่ะคุณปีเตอร์ ยายลูกหมูน่ะเขามีแฟนแล้วค่ะ
หรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ท้องด้วยนะคะ เห็นที่มากินส้มตำบ่อยๆ ก็เพราะแพ้ท้องนี่นะคะ
เรื่องจริงเหรอครับเจ๊จุ๋ม
จริงค่ะ ไม่เชื่อถามหยกดูก็ได้ หยกเขาเป็นเพื่อนกับน้องสาวลูกหมู
เรื่องทั้งหมดเป็นความจริงค่ะคุณปีเตอร์ ภายนอกพี่หมูอาจจะดูเรียบร้อย แต่ถ้าผู้ชายมาร้อยก็เรียบหมดค่ะ
เห็นไหมคะ คุณปีเตอร์เลือกลูกสาวของป้าดีกว่าค่ะ ลูกสาวป้าเหมาะสมกับคุณปีเตอร์ที่สุดแล้ว
ไม่ดีกว่าครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
เอ้าคุณปีเตอร์
หูย คุณปีเตอร์น่าเครียดใหญ่เลยอะแม่ สงสัยจะช็อก
ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวเขาก็หาย
แม่นี่ฉลาดจริงๆเลยนะคะ ทำได้ทุกอย่างเลย
อ่ะแน่นอน เพราะชีวิตใครหน้าไหน มันจะดีกว่าลูกสาวแม่ไม่ได้
เจ๊จุ๋มพูดอย่างนี้ได้ยังไงคะ มาพูดว่าหนูท้องได้ยังไง
ฉันก็ไม่รู้ ฉันได้ยินเขาพูดกันมาอีกที
แต่มันไม่ใช่เรื่องจริงไงคะ เจ๊จุ๋มมาไปพูดต่อได้ยังไง
นี่พี่หมู มาตะคอกใส่แม่หนูแบบนี้ได้ไง แม่หนูไม่ผิดสักหน่อย
ฉันถามจริงๆเธอหยกเธอกับแม่เป็นอะไรกันมากเหรอ เห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้ จ้องแต่จะเอาชนะ ฉันสังเกตมาหลายรอบแล้ว
สังเกตก็สังเกตไปสิ ดีซะอีก ฉันจะได้ไม่ต้องพูดให้เมื่อยปาก ฉันทำแบบที่เธอพูดจริงๆนั่นแหละ แล้วฉันก็แค่อยากให้ลูกฉัน มีชื่อเสียงมากกว่าพวกเธอ มีรถหรูกว่าพวกเธอ มีเงินมีทองใช้ รวมไปถึงมีสามีรวย เป็นเจ้าของร้านทองอย่างคุณปีเตอร์ด้วย
ตอนนี้ฉันมีมากกว่าเธอทุกอย่างแล้วนะ ไม่ร้องล่ะ
เจ๊จะทำแบบนี้ทำไมคะ เจ๊เห็นเราเป็นลูกค้า หรือเห็นเป็นคู่แข่งกันแน่ ถึงจ้องแต่จะเอาชนะแบบนี้
นั่นน่ะสิคะ หนูไม่เห็นเข้าใจเลยว่าจะต้องเกทับกันไปถึงไหน ทำตัวโอ้อวดยังไม่พอ นี่จะมาว่าคนอื่นให้เขาเสียหายอีก มีความสุขมากเหรอ
ใช่ ฉันมีความสุขที่ได้เห็นลูกสาวฉัน อยู่เหนือทุกคนบนโลกนี้ ขอแค่นี้ ฉันก็มีความสุขแล้ว
ขอบคุณมากนะครับ ที่ทำให้ผมได้เห็นท่าแท้ของพวกคุณมากขึ้น
คุณปีเตอร์
เอาไงดีอะแม่ คุณปีเตอร์ได้ยินที่เราพูดหมดแล้ว แบบนี้เขาก็ไม่เอาหยกแล้วนะสิคะ
คุณปีเตอร์คะ ป้าขอโทษแทนลูกสาวป้าด้วยนะคะ จริงๆแล้วยายหยกเขาเป็นคนดี ป้าก็เป็นคนดี ที่ป้าทำไปก็เพราะป้ารักลูกของป้า ป้าไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นเลยนะ
พอเถอะครับเจ๊จุ มันไม่ทันแล้ว ผมไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับพวกคุณอีก แม้แต่มาอุดหนุนส้มตำผมก็จะไม่มา
โถคุณปีเตอร์คะ อย่าทำแบบนั้นเลยค่ะ หยกชอบคุณนะคะ หยกชอบคนรวยๆ
ป้าก็อยากได้คุณเป็นลูกเขยค่ะ เถิดนะคะ
เจ๊จุ๋มหยก ฉันจะบอกอะไรให้นะคะ จริงๆ เราไม่จำเป็นต้องแข่งกับใคร หรือพยายามวัดคุณค่ากับใคร เราทุกคนมีคุณค่าในตัวอยู่แล้ว ยิ่งพยายามคิดลบ กดคนอื่นให้ต่ำเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเป็นการฉุดตัวเองลงไปให้ต่ำเท่านั้น
ไปกันเถอะพี่หมู เราไปหาร้านอื่นกินกันดีกว่า
อืม
อ๋อ แล้วบีมว่าจะทำรีวิวประสบการณ์ร้านอาหารแถวนี้ด้วย ทำให้ผู้ติดตามทั้ง 10 ล้านของบีมเข้ามาดู
ได้ได้ ไปเถอะบีม
ไป
ส่วนผมถ้าไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอตัวกลับก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่านะคะ อย่าเพิ่งไปค่ะ เฮ้ยโถ่เอ้ยแม่อุตส่าห์เอาร้านส้มตำไปจำนอง เอาเงินมาซื้อนู่นซื้อนี่ให้แก หวังว่าแกจะจับสามีรวย คว้าน้ำเหลวเลย
แล้วใครจะไปรู้ล่ะแม่ว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ แค่นี้ฉันก็ยกมาให้คุณทั้งร้านแล้ว
แล้วคุณจะเลือกอีกนานไหมคะ
ฉันพูดกับคุณตรงๆเลยนะ ตั้งแต่ฉันทำร้านนี้มา ไม่มีใครเรื่องมากเท่ากับคุณเลยนะ สรุปจะเอาไหมเนี่ย ไอเราก็หลงประจบประแจงตั้งนาน เสียเวลาจริงๆ
คนรวยๆเขาไม่มานั่งจู้จี้แบบแกหรอก
วันนี้ฉันมีธุระอาจจะไม่ได้เข้าร้านอีก ฝากพวกเธอสองคนดูแลด้วยนะ
ได้ค่ะ
อ๋อแล้วก็อย่าลืมให้ความสำคัญกับการบริการลูกค้านะ เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญของร้านเรา
รับทราบค่ะคุณนุ๊ก
คุณนุ๊กไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ พวกเราสองคนจะดูแลอย่างดีที่สุดเลยค่ะ
ดี งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
บ่นจู้จี้อยู่ได้ ถ้าไม่เห็นว่าให้เงินเดือนเยอะนะ ฉันไม่อยู่หรอก
ฉันก็เหมือนกัน คิดแค่ว่ามาทำงานตากแอร์เย็นๆไปวันๆ ก็แค่นั้นแหละ
อืม ลูกค้ามาแล้ว สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ทางร้านเรามีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ
สินค้าแนะนำร้านเราก็จะมีแมนดารินสูททักซิโดสูท
พอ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 ไม่ต้องแนะนำหรอกเสียเวลา ฉันเอา business suit
ได้ค่ะ แล้วคุณลูกค้าจะรับสีอะไรดีคะ สีน้ำตาล สีกรมท่า หรือว่าสีครีมดีคะ
งั้นเดี๋ยวหนูไปเอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ
ไม่ต้อง เอามาทั้งสามสีนั่นแหละ มีกี่ตัวก็เอามา
งั้นเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้านั่งรอตรงนั้นก่อนสักครู่นะคะ
เช็คบิลมาด้วยเลยล่ะ
ได้เลยค่ะ นี่เจอลูกค้ารวยๆแบบนี้ก็ดีนะโยก ปิดดีลไวขายของง่าย ไม่ต้องพูดให้เหนื่อย
งี้แหละ พวกคนมีตังค์มันชอบใช้ตังค์แบบไม่ค่อยคิด เราน่ะโชคดีแล้วแหละ ที่ได้มาอยู่ในร้านหรูแบบนี้
จริงแก
คนนี้ก็แต่งตัวดูดีเหมือนกัน ฉันว่าไม่เกิน10 นาทีหรอก เราขายได้แน่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านสูท CVM ยินดีต้อนรับค่ะ
คุณลูกค้าสนใจสูทแบบไหนดีคะ
มีแนะนำไหมครับ พอดีผมยังเลือกไม่ได้เลย
สินค้าแนะนำตอนนี้ก็จะมีแมนดารินสูททักซิโดแล้วก็ business suit ค่ะ
อืม ดีเลยครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอดูทั้งหมดเลยได้ไหม
ค่ะ
ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ เปล่าค่ะ
สักครู่นะคะ
เนื้อผ้าดูดีมากเลยนะครับ ปกติทางร้านมีแต่แบบสำเร็จรูปเหรอครับ หรือว่ามีแบบสั่งตัดด้วย
มีทั้งสองแบบนั่นแหละค่ะ แล้วแต่ลูกค้าต้องการเลย
แล้ว สีนี้มีเข้มกว่านี้ไหมครับ ผมว่ามันอ่อนไปนิดนึง
ไม่มีค่ะ แค่นี้ฉันก็ยกมาให้คุณทั้งร้านแล้ว
แล้วคุณจะเลือกอีกนานไหมคะ
ฉันพูดกับคุณตรงๆเลยนะ ตั้งแต่ฉันทำร้านนี้มา ไม่มีใครเรื่องมากเท่ากับคุณเลยนะ สรุปจะเอาไหมเนี่ย
พอดีผมต้องเช็ครายละเอียดเยอะหน่อยนะครับ ผมกลัวว่าถ้าดูไม่ดีจะเสียเงินโดยใช่เหตุนะครับ
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นพวกไม่มีเงิน แต่อยากใส่ของแพงนี่เอง
ไอเราก็หลงประจบประแจงตั้งนาน เสียเวลาจริงๆ
ถ้าอย่างนั้นผมขอลองใส่ก่อนได้ไหมครับ จะได้ตัดสินใจได้ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ
โอ๊ย ฉันพูดขนาดนี้แล้วยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ถ้าไม่มีเงินก็ออกไป
คนรวยๆเขาไม่มานั่งจู้จี้แบบแกหรอก ฉันน่าจะเอะใจตั้งแต่แกขอดูสูตรทั้งหมดละ ไม่น่ามานั่งพูดกับแกให้เปลืองน้ำลายเลย
ไป ออกไปได้แล้ว
แต่ผมยังไม่ได้ลองสูตรเลยนะครับ
เอ้า พวกฉันพูดขนาดนี้ละ แกนี่มันด้านซะยิ่งกว่าด้านอีกนะ ไป ชิวๆ
ยังอีก ถ้าไม่ไป ฉันเอาน้ำสาดจริงด้วย นึกว่าจะรวยที่ไหนได้ไฮโซเก๋
นั่นดิ เสียเวลาพวกเราจริงๆ
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าคุณสะดวกหรือเปล่า
สะดวกค่ะ เชิญเลือกดูก่อนได้เลยนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ
ครับ คุณดูแลร้านนี้เองทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นคนตัดเย็บเองทั้งหมด ถึงแม้จะเป็นร้านเล็กๆ แต่ก็คัดสรรอย่างดีค่ะ ตั้งแต่เลือกผ้า cutting สีแล้วก็ดีไซน์ ฉันเป็นคนคุมคุณภาพทุกขั้นตอนเลยนะคะ
ว่าแต่คุณเปิดร้านใกล้ร้านหรูๆแบบนี้ ไม่กลัวว่าจะขายไม่ออกเหรอครับ
ฉันไม่กลัวหรอกค่ะ ลูกค้ามีหลายประเภท มีทั้งชอบร้านหรู แล้วก็ร้านเล็กๆแบบฉัน ฉันไม่ดูถูกลูกค้าหรอกค่ะ
ครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอเลือกดูก่อนได้ไหมครับ
เชิญตามสบายเลยค่ะ อยากสอบถามตรงไหนถามได้เลยนะคะ ฉันยินดีตอบทุกคำถามเลยค่ะ
ขอบคุณครับ นี่ครับนามบัตรของผม ผมเห็นว่าร้านของคุณมีคุณสมบัติที่ทางเราต้องการพอดี เลยทาบทามคุณตัดสูทส่งให้กับบริษัทของเรา
ตัดสูทต้องใช้กี่ตัวเหรอคะ
คร่าวๆก็ 200 ตัวต่อเดือนครับ
200 ตัวต่อเดือน
แต่ถ้าคุณเซ็นสัญญากับเรา 10 ปี เราการันตีรายได้ไม่ต่ำกว่า 1 ล้านต่อปีแน่นอนครับ
ปีละ1 ล้าน 10 ปีก็10 ล้านเลยนี่คะ
ใช่ครับ คุณสนใจไหมครับ
สนใจค่ะสนใจ
ขอโทษนะครับ ทำไมคุณถึงเลือกร้านเล็กๆแบบนี้ แทนที่จะเป็นร้านหรูๆล่ะครับ
ผมไม่ได้สนใจว่าจะเป็นร้านเล็กหรือร้านหรู ผมสนใจแค่การบริการที่ประทับใจ ผมเป็นลูกค้าก็อยากเลือกร้านที่เคารพลูกค้าทุกๆคน ไม่ได้เลือกปฏิบัติเหมือนร้านหรูที่อยู่ข้างหน้านู้นนะครับ
ร้านหรู ใช่ร้านที่อยู่ข้างหน้าสุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ พอเขาเห็นว่าผมไม่ซื้อสักที เขาก็โวยวายแล้วก็ไล่ผมออกมา
เย็นนี้แกจะกินอะไรอ่ะ
ฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวร้านป้าจุ๋ม
ก็ดีเหมือนกัน วันนี้ฉันก็อยากกินก๋วยเตี๋ยว
พวกเธอสองคนมาพอดีเลย ฉันมีเรื่องอยากจะคุยด้วยหน่อย
อ้าวคุณนุ๊กประชุมเสร็จแล้วเหรอคะ
คุณนุ๊กมีอะไรหรือเปล่าคะ
ก่อนออกมา ผมกำชับพวกคุณว่าอะไร
คุณนุ๊กบอกว่าให้พูดจาดีๆกับลูกค้า
เพราะว่าคือเรื่องสำคัญของการบริการค่ะ
ก็รู้นี่ แล้วทำไมพวกคุณถึงกล้าไล่ลูกค้าคนนี้ออกจากร้าน พวกคุณรู้ไหมว่าลูกค้าที่พวกคุณไล่ เขาเป็น dealer รายใหญ่ ที่จะมาตัดสูทกับร้านของเรา
dealer รายใหญ่
ใช่ แล้วเขาก็ complain บริการของร้านเรา การบริการแย่ๆของพวกเธอสองคนทำให้ร้านของเราพลาดเงินไปมากกว่า10 ล้าน พวกเธอจะรับผิดชอบยังไง ฮะ
สวยแล้วนะทอง
พวกเราผิดไปแล้วค่ะ พวกเราขอโทษค่ะ
พวกเราไม่รู้ว่าคุณคือลูกค้าที่สำคัญมากขนาดนี้
พวกเราสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแน่นอนค่ะ
มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นอีกแน่นอน เพราะฉันไล่พวกเธอออก
ไล่ออก พวกแกคนเดียวเลยที่ทำให้เรื่องต้องเป็นแบบนี้ ที่ทำให้ฉันต้องตกงาน
นี่แกอย่ามาโทษฉันคนเดียวนะ มันก็เป็นเพราะแกด้วยนั่นแหละ
ไหนจะต้องตกงานอีก แล้วแบบนี้ฉันจะหาเงินที่ไหนมาจ่ายหนี้เขาเนี่ย
นี่แกถามฉันเหรอ ถามฉันแล้วฉันจะไปถามใครล่ะ ก็ตกงานทั้งคู่เนี่ย
แล้วแกก็ช่วยฉันคิดหน่อย